ขอต้อนรับเข้าสู่สวนสัตว์จิ๋วที่ที่คุณจะพบกับสิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุดเท่าที่เคยมีมา ตั้งแต่ช้างขนาดเล็กไปจนถึงสัตว์เซลล์เดียวขนาดเท่าลูกเบสบอล โห มันเป็นไปได้ยังไงอ้ออย่าเพิ่งแตะอะไรล่ะ เพราะเจ้าตัวจิ๋วพวกนี้เทียบได้กับสัตว์นักล่าน่ากลัวตัวอื่นๆเลยนะ ช้างที่ตัวเล็กที่สุดคือช้างบอร์เนียวปิกมี่ พวกมันสูงประมาณ 2 เมตร ซึ่งไม่ฟังดูเล็กเลย แต่อย่าลืมไปว่าช้างแอฟริกาสูงได้ถึง 2 เท่า ด้วยความสูง 4 เมตร เกร็ดน่ารู้ หางของช้างปิกมี่ยาวจนต้องลากไปบนพื้นเวลาที่มันเดิน นั่นไม่เล็กเลยนะ สมาชิกไซส์น่ารักอีกตัวในหมู่สัตว์ตัวยักษ์ของโลกก็คือวาฬสเปิร์มแคระซึ่งถูกเข้าใจผิดว่าเป็นโลมาอยู่เสมอ มันเติบโตได้ยาวประมาณ 2 เมตร เมื่อเปรียบเทียบกับวาฬซึ่งเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว วาฬสีน้ำเงินยาวกว่าถึง 10 เท่า จระเข้เคแมนแคระคูวิเออร์เป็นสมาชิกที่ตัวเล็กที่สุดในตระกูลจระเข้ เมื่อโตเต็มที่พวกมันจะมีขนาดยาวประมาณ 1.2 เมตร เล็กกว่าจระเข้น้ำเค็มหรือจระเข้อเมริกัน 4 เท่า แต่เจ้าตัวน้อยนี้ไม่เชื่องเลย มันเป็นสัตว์นักล่ากินเนื้อที่ดุร้าย และไม่ค่อยตกเป็นเหยื่อด้วย ในเผ่าพันธุ์มนุษย์โฮโมฟลอริซิเอนซิสวัยผู้ใหญ่ เติบโตได้ไม่สูงกว่าเด็ก 4 ขวบทั่วๆไปในปัจจุบันที่ประมาณ 1 เมตร และกะโหลกศีรษะของพวกเขาที่เหมือนฮอบบิทก็มีขนาดเท่ากับผลเกรปฟรุตเท่านั้น แมวจุดสีสนิมมาถึงแล้ว เพื่อเป็นตัวแทนของสายพันธุ์แมวป่าที่เล็กที่สุดของโลก มันมีความยาวประมาณ 38 เซนติเมตร และหนักประมาณ 1.3 กิโลกรัม นั่นเล็กกว่าแมวบ้านทั่วๆไปอีกนะ และใช่ ก็ยังมีคนจับเจ้าเหมียวน้อยพวกนี้มาฝึกให้เชื่อง แม้ว่ามันจะเป็นสัตว์ป่า และอาจชอบที่จะอาศัยอยู่ในธรรมชาติมากกว่า ต่อไปเชิญพบกับฉลามโคมไฟแคระมากับความยาว 20 เซนติเมตร ซึ่งยาวกว่าดินสอนิดหน่อย มันอ่านดูเหมือนอยู่ในวัยเด็ก แต่เจ้าตัวนี้โตเต็มที่แล้ว ที่เจ๋งที่สุดคือมันกินตัวเคย แล้วก็เปล่งแสงได้ด้วย แมวบ้านที่เล็กที่สุดเท่าที่เคยบันทึกมาคือแมวเปอร์เซียหิมาลายัน ชื่อว่าเจ้าทิงเกอร์ทอย มีความยาวเพียง 7 นิ้วเท่านั้น เจ้าเหมียวตัวจิ๋วโตเต็มวัยนี้ ยืนบนฝ่ามือของคุณได้สบายๆ ส่วนแมวพันธุ์ที่เล็กที่สุดคือพันธุ์สิงหปุระ ชิวาวาสีน้ำตาลชื่อมิลลี่ จากเปอร์โตริโก เป็นสุนัขที่เล็กที่สุดในโลก อ้างอิงจากสถิติกินเนส มันสูงไม่ถึง 9.6 เซนติเมตร ซึ่งสูงประมาณกระป๋องน้ำอัดลม ชิวาวายังเป็นสายพันธุ์ที่เล็กที่สุดในบรรดาสายพันธุ์สุนัขทั่วไปอีกด้วย ไดโนเสาร์ที่ตัวจิ๋วที่สุดนั้นมีลักษณะคล้ายนก ซึ่งมีขนาด 13 เซนติเมตร พบในชิ้นอำพันขนาดเท่าก้อนกรวด มันดูเหมือนนกฮัมมิงเบิร์ด เพียงแต่มีจะงอยปากที่เต็มไปด้วยฟันที่คมกริบ เราอาจเกิดความสับสนระหว่างงูที่ตัวเล็กที่สุดกับไส้เดือนได้ง่ายๆ ด้วยความยาวเพียง 10 เซนติเมตร ยาวกว่าบัตรเครดิตนิดหน่อย ซึ่งเป็นความยาวของงูสายพันธุ์ใหม่ที่เพิ่งถูกค้นพบ เรียกว่างูเส้นด้าย พวกมันส่วนใหญ่อาศัยอยู่ใต้ดินเหมือนไส้เดือน และในฐานะงูเจ้าตัวจิ๋วพวกนี้กินเนื้อ อีกทั้งยังกินปลวกและมดด้วย สำหรับสัตว์ตระกูลลิง ลีเมอร์หนูเบิร์ด มันอาศัยอยู่ในมาดากัสการ์เท่านั้น และมีความยาว 9 เซนติเมตร มันห้อยโหนบนนิ้วของคุณได้เหมือนกับกิ่งไม้ และมันก็ไม่จำศีลในฤดูหนาวเหมือนกับสัตว์จำพวกลิงชนิดอื่นๆ พอสซัมปิกมี่มีความยาว 8 เซนติเมตร ซึ่งใหญ่กว่านิ้วโป้งของคุณเล็กน้อย ในฤดูหนาว พอสซัมจะขดตัวเป็นก้อนกลม ปิดตาด้วยหูของมัน และเข้าสู่การจำศีลชั่วคราว เจอโบปิกมี่นั้นเป็นสัตว์ฟันแทะขนาด 5 เซนติเมตร ที่มีหางยาวกว่าลำตัวของมันถึง 5 เท่า ดูเหมือนเอาจิงโจ้กับหนูมาผสมรวมกันอย่างนั้นเลย คุณอาจจะสับสนนกฮัมมิงเบิร์ดผึ้งกับแมลงที่บินเอาได้ง่ายๆ ด้วยขนาดของมัน เจ้าตัวจิ๋วนี้มีความยาวประมาณ 5 เซนติเมตร เท่าขนาดฐานลูกกอล์ฟแต่พวกมันก็แข็งแรงและว่องไว นกฮัมมิงเบิร์ดยังเป็นนกเพียงชนิดเดียวที่สามารถบินถอยหลังได้ หนูผีอิทรัสกันมีความยาวระหว่าง 4-5 เซนติเมตร ตัวเล็กก็จริง แต่กินเก่งมาก เจ้าตัวนี้กินอาหารได้ 2 เท่าของน้ำหนักตัวในทุกวัน ขนาดต้นไม้ก็ยังมีขนาดเท่ากัน มีป่าสุดพิเศษแห่งหนึ่งตามแนวชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ เนื่องจากลมอาร์กติกที่พัดรุนแรง พืชทุกชนิดที่นี่เลยมีขนาดเล็กจิ๋วเพื่อป้องกันตัวเองจากความหนาวเย็นสุดขั้ว ภายในป่าไซมินิแห่งนี้ คุณจะพบต้นวิลโลแคระซึ่งเป็นต้นไม้ที่เล็กที่สุด มีความสูงเพียง 5 เซนติเมตร แต่ก็มีใบกว้างขนาด 1.5 เซนติเมตร เพื่อเพิ่มการดูดซับแสงแดด สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เล็กที่สุดก็คือค้างคาวแมลงภู่ซึ่งมีขนาด 1 นิ้ว แค่ฟังชื่อก็คงเดาได้ใช่ไหมว่าร่างกายของมันมีขนาดเท่ากับแมลงภู่ตัวใหญ่ สัตว์เลื้อยคลานที่ตัวเล็กที่สุดในโลกคือ กิ้งก่าบรุกเซียไมกราจากมาดากัสการ์มีขนาดประมาณ 2.5 เซนติเมตร และถ้ามันเกาะบนหัวไม้ขีดไฟก็ยังเหลือที่อีกเยอะเลย หมึกขนาดเล็กที่สุดในโลกคือหมึกยักษ์โวฟี่ซึ่งยาวน้อยกว่า 2.5 เซนติเมตร และนั่งอยู่บนเหรียญบาทได้สบายๆ และยังมีที่พอให้เพื่อนๆของมันด้วย เมื่อลองเปรียบเทียบกับหมึกยักษ์แปซิฟิกซึ่งยาว 6 เมตร และหนักกว่า 50 กิโลกรัมแล้ว มีคนคุ้มครองด้วยแฮะ ปูถั่วนั้นเล็กที่สุดในตระกูลปูของมัน วัดขนาดได้ 1 เซนติเมตร เจ้าขนาดปูถั่วนี้ชอบที่จะอาศัยอยู่ในตัวหอยนางรมและหอยแมลงภู่ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำและสัตว์มีกระดูกสันหลังที่เล็กที่สุดยาวครึ่งหนึ่งของยาแอสไพรินเพียง 0.8 เซนติเมตร มันคือกบพื้นเมืองของปากัวนิวกินี 2 จุดเหล่านี้พอดีกับเล็บของคุณ ปลาที่เล็กที่สุดในโลกที่เป็นที่รู้จักกันก็คือปลาสเตาอินแฟนต์มันยาวแค่ 0.7 เซนติเมตร มันมีผิวที่โปร่งใสและไม่มีเกล็ดหรือฟัน แมงป่องที่เล็กที่สุดในโลกมีความยาวไม่เกิน 1 เซนติเมตร นอกจากนี้แมงป่องสายพันธุ์ที่มีพิษมากที่สุดยังมีขนาด 7 เซนติเมตรด้วย มันคือแมงป่องแดงอินเดีย แต่สิ่งมีชีวิตมีพิษที่เล็กที่สุดในโลกคือแมงกระพรุนอิรุคานจิ มันมีความยาวน้อยกว่า1 ใน 4 นิ้ว เหมือนกับส่วนหัวของคอตตอนบัด เจ้าตัวเล็กนี้มองแทบไม่เห็นในน้ำ แต่พิษของมันนั้นอันตรายพอๆกับการกัดของงูเห่า อีกหนึ่งฝันร้ายในไซส์กระจิตริดแมงมุมปาตูดีกัว มันตัวเล็กมากจนคุณลืมไปเลยว่ามันเกาะอยู่ที่ปลายนิ้วของคุณ มันยาวประมาณ1ใน3มิลลิเมตร เพราะมันยังไม่ถึงนิ้วเลย และนั่นคือความกว้างของกระดาษเพียง4แผ่นที่ซ้อนกัน อย่างไรก็ตาม มีสิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วสุดพิเศษที่สามารถต้านทานแมงกระพรุน แมงป่อง หรือแมงมุมพิษได้ ฉันกำลังพูดถึงทาร์ดิเกรด หรือหมีน้ำ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังตัวจิ๋วขนาดครึ่งมิลลิเมตรพวกนี้ เป็นสัตว์ที่มีความยืดหยุ่นมากที่สุดในโลก พวกมันถูกแช่แข็งได้ ถูกเผาจนเกรียมได้ แม้แต่อยู่รอดในอวกาศได้ ตัวต่อนางฟ้าเป็นแมลงที่ตัวเล็กที่สุดในโลก วัดได้เพียง 0.14 มิลลิเมตร เท่ากับความหนาของแผ่นกระดาษ คุณสามารถเรียงพวกมันเกือบ 100 ตัวบนนิ้วก้อยของคุณตามความกว้างได้เลย ตอนนี้เข้าสู่โลกของกล้องจุลทรรศน์ สิ่งเล็กๆพวกนี้มีอยู่ทุกที่ในชั้นบรรยากาศ ความลึกของมหาสมุทร ธารน้ำแข็ง และแน่นอนทั้งบนและในร่างกายของเราด้วย แบคทีเรียนั่นเอง แอปเปิลเพียงลูกเดียวที่ล้างทำความสะอาดแล้ว มีจุลินทรีย์มากกว่า 100 ล้านตัว ถ้าคุณบีบอัดมันเข้าด้วยกัน มันจะมีขนาดเท่ากับน้ำตาล 1 เม็ด ในร่างกายมนุษย์มีแบคทีเรียนับหมื่นล้านล้าน หรือประมาณ 3 ปอนด์ ไม่ต้องห่วง พวกมันอยู่ในที่ที่เหมาะสมแล้ว และแม้แต่ในหมู่แบคทีเรียตัวจิ๋วก็ยังมีขนาดที่เล็กกว่าปกติ เล็กจิ๋วจนมองไม่เห็น เหมือนไม่มีอยู่เลย แบคทีเรีย 150,000 ตัวพวกนี้บรรจุอยู่บนปลายเส้นผมมนุษย์ได้พอดี และพวกมันจำนวนเท่ากันนี้ สามารถวางอยู่ได้บนแบคทีเรียที่ใหญ่ที่สุดที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า สิ่งมีชีวิตบางชนิดที่เล็กกว่าแบคทีเรียขนาดจิ๋วมากๆถึง 10 เท่า เรียกว่านาโน เจ้าตัวนี้มีขนาดเล็กมาก จนนักวิทยาศาสตร์ยังคงถกเถียงกันว่าจะพิจารณาให้มันเป็นสิ่งมีชีวิตได้หรือไม่ นาโนนั้นมีขนาดเพียง 20 นาโนเมตร คุณต้องแบ่ง 1 นิ้วออกเป็นประมาณ 40,000 ล้านส่วนเพื่อให้ได้ 1 นาโนเมตร แบคทีเรียทั้งหมดเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น แต่มีประเภทหนึ่งที่คุณสามารถวางเอาไว้ในมือและเห็นได้อย่างชัดเจน ไม่ใช่แบคทีเรีย แต่มีเซลล์เดียว คือสาหร่ายฟองน้ำ มันยังรู้จักกันในชื่อลูกตาของกะลาสีแหวะ ลูกบอลสาหร่ายสีเขียวนี้มีขนาดเล็กกว่าลูกเบสบอลเล็กน้อย เป็นเรื่องยากที่จะศึกษาสิ่งมีชีวิตพวกนี้ เพราะมันบอบบางมาก แต่เรารู้ว่าพวกมันมีส่วนช่วยในกระบวนการเกี่ยวกับน้ำในมหาสมุทรและผลิตสารอาหารที่มีประโยชน์ แล้วนั่นเล็กพอสำหรับคุณหรือเปล่า ดีแล้วล่ะ เฮ้ ถ้าวันนี้คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ กดไลค์ให้วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆด้วย และเรายังมีวิดีโอเจ๋งๆอีกมากมายที่ฉันคิดว่าคุณจะต้องชอบ เพียงคลิกทางซ้ายหรือขวา และอยู่กับเราชีวิตสดใส